รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดย บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด และเมล็ดกาแฟสด พร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิด ต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อระดาคอฟฟี่ หอมเข้มโดนใจ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 021475247
สวัสดีค่ะ สั่งกาแฟหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ รับสูตรอะไรดีครับ
เอาเอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งแก้วค่ะ
เอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งแก้ว
ค่ะ
ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ
ขอเข้าไปดูวิธีการทำได้ไหมคะว่าสูตรช่อลดาคอฟฟี่อะค่ะ ชงแบบไหนถึงได้อร่อยขนาดนี้
อ๋อสนใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เอสเปรสโซ่เย็นนะครับ กาแฟ2ช็อตเนี่ยคือช็อตกาแฟ1ช็อต อีก1ช็อต รวมเป็น2ช็อต ก็ใช้ตัว tamper นะกดลงไปนิดนึงนะครับ ใส่น้ำชงเข้าไป น้ำกาแฟอยู่ที่3ออนซ์นะครับ โอเค น้ำกาแฟ3ออนซ์นมข้น30 ml นี่ครับ30 ml นมข้นนะครับ30 ml ใส่ลงไป หลังจากนั้น นมปรุงแต่งอีก30 ml นี่ครับนมปรุงแต่งนะครับ30 ml ใส่ลงไป โอเค เสร็จแล้วก็คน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 ให้เข้ากันนะครับ นี่เข้ากันเลย หลังจากนั้นก็เทใส่แก้วลงไป แล้วก็เทลงไปนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือสูตรเอสเปรสโซ่เย็นของช่อลดาคอฟฟี่นะครับโอเคไหม
โอเคค่ะ ขออีกสูตรหนึ่งได้ไหมคะ
อีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
อยากรู้สูตรอะไรบอกมาเลย
คาปูชิโน่เย็นค่ะ
คาปูชิโน่เย็น
ค่ะ
ว่าช่อลดาคอฟฟี่เขาชงยังไงถึงได้อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาดูสูตรชงคาปูชิโน่เย็นกันเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นสูตรนี้เลยตามคำเรียกร้องนะครับมันคือชาชีสนะครับ เป็นผงชาไทยนี่ครับบดละเอียดเรียบร้อยแล้วชงง่ายมากอร่อยนะครับชาหอมแล้วก็ชีสเนี่ยเข้มข้น มันเค็มนิดๆอร่อยมากนะครับชาชีสของช่อลดาคอฟฟี่นะครับ เรามาดูวิธีการชงกันนี่ใส่ด้ามชงกาแฟเลยนะครับนี่ ใส่ลงไปเลยนี่วางตรงนี้เลยนะฟิลเตอร์ลงไปใส่ลงไป2ช็อตนะครับประมาณ2ช็อต ประมาณนี้ นะครับไม่ต้อง tamper นะครับนี่แค่เคาะๆนี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็มาใส่ที่เครื่องชงกาแฟ เราจะใช้น้ำชานะเป็นชาไทยตัวนี้อยู่ที่4 ออนซ์ด้วยกันนะครับ โอเค โอ้หอมมากเลยนะครับนี่คือเป็นน้ำชาชาไทยนะฮะ เดี๋ยวมีชาชีสอีก มีตัวชีสลงไปอีกจะหอมมากกว่านี้อีกนะครับอ่ะ ส่วนผสมนะครับนมข้นอยู่ที่40 ml นี่นมข้น40 ml แล้วก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นนมปรุงแต่งก็40 ml สูตรจำง่ายมากเลย จำง่ายชงง่าย แต่ว่าดื่มแล้วอร่อยมาก แค่นี้เองแล้วก็คนคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน หอมกลิ่นชา แล้วก็ใส่ ตัวชาลงไปเป็นชาไทยนะครับ ขาดอะไรครับขาดชีสใช่ไหมอ้าวมาชีสมาเลย นี่ ตัวชีสนะครับนี่ให้ดูตัวชีสดิ นี่เห็นไหมนี่ นี่ ดูนี่ ตัวชีสนี่มันเข้มข้นมากเลย นะครับ แล้วก็ใส่ชีสลงไป ไม่ใช่นมสดนะครับอันนี้เป็นชีสรสชาติจะ มัน มีการมีเค็มนิดๆนะครับเข้มข้นมันๆอร่อยมากนะครับ ผสมกับตัวชาไทย อร่อยเมนูนี้กำลังนิยมกันนะฮะ โอเค นี่คือชาชีสของช่อลดาคอฟฟี่อย่าลืมนะครับไปจังหวัดไหนก็เจอช่อลดาคอฟฟี่แต่ถ้าสนใจอยากจะเปิดร้านอยากจะเป็นเจ้าของกิจการอยากจะเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดช่อลดาคอฟฟี่ติดต่อเบอร์นี้นะครับหรือทางแฟนเพจก็ได้ช่อลดาคอฟฟี่เข้าไปดูข้อมูลกันมีแพ็กเกจให้เลือก ประมาณเกือบ20 ชุดด้วยกันนะฮะว่าสนใจลงทุนเท่าไหร่นะฮะมีเงินทุนเท่าไหร่ไปดูข้อมูลทางแฟนเพจพิมพ์ว่าช่อลดาคอฟฟี่หาข้อมูลที่นั่นมีทุกอย่างเกี่ยวกับช่อลดาคอฟฟี่